สวัสดีครับผม josave TV เกม Counter Strike Go part ที่ เจ็ดนะ ถึง part ที่แล้วจะเจ็ดก็ตามเถอะ ไปเราชาติเราเจอกันเลย โอเคครับมาวันนี้ถ้าเราเจอโปรเราก็จะเลิกเหมือนเดิมนะ ผมจะไม่ถ่ายอีกแล้ว ถ้าเจอโปรนะขอย้ำ ถ้าไม่เจอก็แล้วไป ไม่เจอก็จะถ่ายต่อแต่ดูชื่อแล้วก็อาจจะมีนะแต่อาจจะไม่มีหรอก เออประเทศเขาเล่นเก่งกันทุกคนอยู่แล้ว น่ากลัวทุกช็อต กู้ไปเรื่อยครับ ชนะ ทีมแบก น่าจะไม่มีใครโปรหรอกมั้งดูอย่างทรงแล้ว แต่ก็ระแวงระแวงฝั่งเขาอยู่นะ แฟรงก์กับแอนดี้นี่ กระตุกใหญ่เลยเฮ้ย มาทางนี้ครับ อือหือ เฮ้ยปืน ปืนลายสวยมากเลยแกปืนพกเขาอะ อุ้ยหลังหลัง มาเอาใหม่ เมื่อกี้เจอหลัง เริ่มไม่ไว้ใจเลย ผมเริ่มไม่ไว้ใจแล้วฮะ ลดยี่สิบห้า ที่เหลือฝากด้วยเพื่อน ผมไม่ไหวครับ เลือดผมเหลือแค่หกเอง เจอแค่เปิดฟ้าใส่ผมก็แห้งแล้ว ไม่มีโปรก็มัน มีโปรก็ไม่มัน เอา damage ระยะความแม่นยำ อ่าเอานี้เถอะ เผื่อไว้ก่อน ปืนนี้ผมไม่เคยยิงเขา แห้งเลยนะ จริงๆนะ อ้าว ทีมเหลือสี่คน ไม่ได้ดูอะไรเลยเรา ตัดตอนเริ่มแล้วกัน โอเคครับ มา สรุป <coughs> ทีมผมหายไปคนหนึ่ง ถ้าดูจากนี้แล้วผมก็ไม่เห็นนะ ว่าเขาออกไปตอนไหน เนี่ยเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่รู้จริงๆครับ แล้วเขาออกไปตอนไหน อ้าว เข้ามาแล้วนี่ อ้าว คือ อือหือพลาดครับ เอ เค กับปืนที่ผมถือคิดแล้วว่าจะสู้กันได้ ผมก็โง่เนาะเออแทนที่จะวิ่งไปเก็บสไนป์แล้ว แสงมันแยงตา โอเคครับ มาในรูปแบบแบบเดิมๆ สิทธิ์แพ้อยู่ที่ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะโปรกันไหมอันนี้ก็อีกเรื่อง เข้าหัว ไม่ไหวจริงๆครับ แต่ว่าเขาเก่งเกินหรืออะไรดี น่าเกี้ยวปลาเบิดไฟมาผมยังมองไม่เห็นที่เขาชิดกำแพงเลย ผมต้องแบบ ผมต้องแบบสังเกตแบบ ลูกตาแทบกระโดดออกมา โอ้ย สุดยอด สิทธิ์แพ้เยอะก็จริงครับ แต่ เล่นเอามันครับ ถ้าผมสังเกตไม่เจอโปรก็แล้วไป เอา สติ๊กเกอร์หมด หมด พูด สี่ต่อห้าครับ แพ้รัวๆมา เป็นเรื่องปกติ จริงๆสำหรับผมเขาเหมือนโปรกันมากเลย โดยเฉพาะ ตัวบางตัวนะสำหรับผมเนี่ย คนสองฝั่งเขาอะ ผมสู้เขาไม่เคยได้เลยเด็ ดูนะ เหมือนเขารู้ไปหมดทุกเรื่องอะคนเนี้ย เห็นไหมผมส่องไปแล้วไม่เห็นนะ คนนี้แปลก แต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่าเขาโปอะไรลัก เดี๋ยวนี้ผมเล่นหลายเกมหน่อย เกมนู้นทีเกมนี้ทีเกมนู้นนู้นนู้นนี่นู้นนี่ประมาณนั้นแหละครับ เฮ้ยเพื่อนรอดไปได้ไงปกติจะเจอยิงเกือบทุกคนเลยครับถ้าผ่านไปทางนี้ อื้อหือ เจอสไนป์ยิง ทะลุ นะฮะเฮ้ย เก่งจริงๆนะสไนป์เขาเนี่ย เนี่ย ผมน่าจะแพ้ทางแค่คนคนเดียวครับคนที่สองฝั่งเขา สี่ต่อห้าเล่นในขนาดนี้ก็รู้แล้วครับ ดูแม่งแม่งมากเลย รู้ไปทุกเรื่อง อีกสามตาผมน่าจะคิดไปเองแหละมั้ง คนอะไรรู้เยอะก็ดีจริง รู้เยอะก็ดีจริงๆครับ ทีมทีมนี้ ถ้าอยากลองไปซ่อนดูดิจะหาเจอไหมถ้าหาเจอนี่ใช่เลยเนี่ย ซ่อนตรงไหนดี ตรงไหนที่เขาคิดว่าเราจะไม่ไปดิฐานเขาอ่ะ ก็น่าสนอยู่นะ อันนี้ผมออกมา อันนั้นเฉย ออกมาแห้งเฉยครับ ลุงปิ๊ ลุงปิ๊ ลุงปิ๊มา นะ นี่แหละดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย อ้าว คืออะไร ถ้ารู้มันก็รู้อยู่ว่าเห็น แต่คืออะไร ไม่เข้าใจครับ เก่งกันถึงไหน ทำอะไรของเขา <laughs> ยิงโดนหกนัดลดแปดสิบเอ็ดสุดยอดแล้ว โอเคครับ ตาสุดท้าย เหมือนเขาโปรนะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่หรอกมั้ง
Let's go, let's go.
รู้เยอะกันจริง แพ้แบบ ง่ายๆครับ ง่ายๆครับแพ้แบบง่ายๆเลยมัน จะบอกไงดีล่ะ เหมือนโปมก็เหมือนอยู่ครับแต่อาจจะเก่งเองก็ได้อะ ลาเว้นครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย